โดนเต็มๆ อดีตสามีนางเอกตัวท็อปเจอด่าสนั่นเหตุมูฟออนมีสาวใหม่ โดนด่าเต็มๆสำหรับหลิวไข่เว่ย อดีตสามีของหยางมี่ ที่ออกมาเปิดเผยว่ามีแฟนใหม่ กำลังคบหาดูใจกับหลี่เสี่ยวเฟิง ดาราและพิธีกรคนสวย ล่าสุดทั้งสองคนก็ถูกแฟนคลับโจมตี โดยแฟนคลับที่ว่านี้จะเป็นกลุ่มอื่นไปไม่ได้นอกจากแฟนคลับของหยางมี่ ประเด็นที่กลุ่มแฟนคลับนำมาโจมตีคือขุดอดีตของหลิวไข่เว่ยมาโจมตีว่าเขาเคยนอกใจหยางมี่ในช่วงที่ยังไม่หย่ากัน และบางทีอาจเป็นไปได้ว่าหลิวไข่เว่ยกับหลี่เสี่ยวเฟิงอาจรู้จักกันมาก่อนที่จะหย่ากับหยางมี่ เพราะช่วงเดือนมิถุนายนหลี่เสี่ยวเฟิงเคยโพสต์โซเชียลถึงเรื่องราวว่ามีพี่ชายข้างห้องมาตามจีบ เอาอกเอาใจเธอ พาเธอไปเที่ยวซื้อของ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ให้เธอ แล้วก็ยกไปประกอบที่บ้านเธอด้วย จากคำสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการของหลิวไข่เว่ยต่อสื่อฮ่องกง เขาบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ห่วงใย ตนไม่อยากจะใช้พื้นที่สาธารณะกับเรื่องส่วนตัวของตนมากเกินไป จริงๆเราคบกันมาระยะหนึ่งแล้ว จากการแนะนำของเพื่อนๆ หวังว่าทุกท่านจะเคารพความเป็นส่วนตัวของเราและแฟนคลับก็ตามแขวะว่าเพื่อนที่ว่านี่คือหยางหมี่ใช่หรือเปล่า เพราะตอนนี้หลี่เสี่ยวเฟิงกำลังมีซีรีส์แสดงคู่กับหยางหมี่ออกฉายพอดีและพวกเธอก็แสดงเป็นเพื่อนพี่สะใภ้น้องสามีกันอยู่พอดี อีกประเด็นที่แฟนคลับหยิบมาโจมตีคือ กล่าวหาว่าหลี่ไข่เว่ยก่อกระแสหยางหมี่ดัง เนื่องจากเขาประกาศเปิดตัวแฟนใหม่ในช่วงที่หยางหมี่มีซีรีส์กำลังออกฉายพอดี แล้วแฟนใหม่ของเขาก็ยังแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยพอมีข่าวออกมาผู้คนก็จะเอาแต่ไปค้นหาชื่อของพวกเขาเต็มเว่ยปอไปหมด จากดาราโนเนมก็กลายเป็นคนดังขึ้นมา มีคนติดตามมากขึ้น แฟนคลับบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้ ถ้าหลิวไข่เว่ยจงใจทำให้ก็น่ารังเกียจมาก หลิวไข่เว่ยนอกจากจะมีชื่อว่าเป็นอดีตสามีของหยางหมี่ เขาก็ไม่มีอะไรดี ในขณะเดียวกัน ชาวเน็ตไม่ใช่แฟนคลับกลุ่มนี้ก็มาบอกว่าหยางหมี่ไม่มีอะไรจะเสียเพราะเธอหย่ากับหลิวไข่เว่ยมา สี่ห้า ปีแล้ว หลิวไข่เว่ยจะรักกับใครมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับหยางหมี่แล้ว ดีเสียอีกผู้คนจะได้ลืมชื่อของหยางหมี่ เธอก็จะได้หลุดพ้นจากเงาอดีตภรรยาของหลิวไข่เว่ย ต่อไปพูดถึงภรรยาหลิวไข่เว่ย คนก็จะนึกถึงแต่หลี่เสี่ยวเฟิงและส่วนเรื่องที่ว่าหลิวไข่เว่ยก่อกระแสซีรีส์นั้น อันนี้ยิ่งเป็นผลดีกับหยางหมี่ เพราะมันเป็นการโปรโมทซีรีส์ไปในตัว พอมีข่าวว่าแฟนใหม่ของหลิวไข่เว่ยกับแฟนเก่า แสดงซีรีส์ด้วยกัน เล่นเป็นพี่สะใภ้กับน้องสามี คนที่ไม่เคยสนใจซีรีส์เรื่องนี้ ก็ยิ่งเข้ามาดู เพราะอยากจะเห็นซีนพี่สะใภ้กับน้องสามีในตำนาน ซีรีส์ก็จะได้ยอดวิวเพิ่มขึ้น